สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาช่อง เข้ามาติดตามช่อง I kon E-Saan ของผมนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม สองร้อย สองร้อยสอง คนแล้วมั้งครับ ก็ถือว่าเป็นความสิ่งที่น่าดีใจนะครับสำหรับเพราะว่าคลิปที่ผมลงไปส่วนมากก็จะเป็นคลิปการทำอาหาร จริงก็อยากจะเป็นคลิปที่มันมีสาระหน่อย แต่ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนแล้วอากาศร้อนแล้วก็ในกทมกรุงเทพก็ค่อนข้างจะมีฝุ่นเยอะ มีการก่อสร้าง คือถ้ามีการก่อสร้างแล้ว ถ้าเป็นหน้าหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยมันก็คงจะมีฝุ่นกระจายแล้วกทมก็รถเยอะ ก็มีความคิดว่าอีก ห้าหก ปี ก็จะได้หยุดถึงอายุที่จะต้องเกษียณแล้วก็เลยเราน่าจะได้กลับไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นบ้านเกิด ก็คงจะมีสองที่นะครับ ไปอยู่สุรินทร์กับโคราชหรือนครราชสีมา ก็ผมเห็นหลายคนครับที่พอมาทำงานมาสู้งานมาหาเงินหารายได้ในเมืองหลวง หรือกรุงเทพมหานครหรือแถบชานเมืองเขตเมืองอุตสาหกรรม มันก็แค่ทำให้เราได้เงินเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัว หรือบางทีก็ไปสร้างซื้อทรัพย์สิน อย่างผมก็ที่ได้มีทุกวันนี้ก็เพราะมาอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ เพราะว่าการพัฒนาหรือการกระจายความเจริญไปสู่ท้องถิ่นของบ้านเรามันยังยังถือว่าช้าอยู่ อย่างก็คือการที่เขาจะไปพัฒนาตรงไหนมันก็ต้องมีคนไปใช้บริการ ว่าการพัฒนามันต้องมีการลงทุนใช้งบประมาณ จะทำไปไว้เฉยๆ ไม่มีคนไปใช้มันก็เสียเปล่า อย่างเราทักทางอีสานก็มีพื้นที่กว้างใหญ่ก็คือทุ่งกุลาร้องไห้ ถ้าเราขับรถผ่านไปก็จะเหมือนไม่ค่อยจะมีคนไปใช้ แต่ผมก็เห็นเขาทำถนน ช่วงนี้ผ่านไปก็เห็นมีการตัดถนน เขาเรียกว่าถนนสี่เลนนะครับ ก็ทำให้มีการสัญจรที่สะดวกขึ้นง่ายขึ้น เดี๋ยวก็คงจะมีคนไปอยู่ทางภาคอีสานเยอะขึ้นนะครับ ภาคอีสานมันดีหน่อยตรงที่ว่าน้ำท่วมก็ท่วมไม่นาน ถึงจะมีความแล้ง ก็เดี๋ยววันศุกร์นะครับ ผมก็จะคงจะได้เดินทางกลับไปดูแลบ้าน ที่จังหวัดโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมา ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายทำ คลิป การเดินทางให้ดูว่าถนนหนทางภาคอีสาน เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เพื่อจะได้เป็นแรงจูงใจในการที่ จะได้มีการไปลงทุนการย้ายไปอยู่ทางอีสาน ซึ่งตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีชาวต่างชาติ คือคนจีนเนี่ยนะครับ เป็นนักศึกษาจีนมาเรียนที่ มหาวิทยาลัยในภาคอีสานเยอะแล้วนะครับ มัน อยู่ภาคอีสานมันมีค่อน มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะถูกกว่าภาคอื่น ถึงการหา หารายได้มันก็อาจจะ ไม่มากเท่าเขา แต่ว่าหาได้น้อย ใช้จ่ายน้อยมันก็ ก็สมดุลกันนะครับ อ๋อ นี่ก็ จะเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ต้องขอตัว ไปทำงานก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ